เป็นเจ้าของที่ของฐานนี่เนี่ยเป็น ผู้อยู่นี่
เป็นผู้ดูแลอยู่นี่ละทั้งหมดนี่ละ
ได้มานิมนต์ เป็นขันที่เราได้จับได้ใบแล้วเนอะบัดนี้ ผู้ข้าก็เป็นแค่สะพานบุญ เพื่อบอกไปให้มันถูกเนอะป่วย บอกบ่ถูกเสียยี่ห้อทั้งผู้มาและผู้อยู่นั่นแหละ
โอ้ย
แม่นบ่
อืม ทุเทียก็ว่าปูเนี่ยนะแม่นก็มูเนาะ
ก็คิดว่าในโลกนี่ก็คิดว่านี่แน่
อืม อ่า
ที่ว่าแม่น
ปูให้ตรงๆเลย
พูดแล้ว
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันดี
วันดี
วันมั่นวันคงวันแก่น
วันค่ำวันคูณ
วันค่ำเอาพ่อใช้สวัสดีครับ
เอาเก้าอี้อันประจำ
อืม
ประจำ
ตำแหน่งมานี่
ตำแหน่ง
อ่า
นึกว่าจะมองไปนั่งบนจะปากัติบ่แม่นบ่
เออ เออ
บอกว่าเราบ่ค่อยโกรธกันหรอกเพราะว่าเคยหยอกกันอยู่
อืม
เอา
บัดนี้ประมุขประธานก็มาเนอะเราบ่เคยมานะเนี่ยพ่อใหญ่ชัยนี่บ่
โอ้
มานี่
อ่า
ตั้งโอ้ย
ท่านเงี้ยดิเด้
เจ้าของที่บ่
บ่
อ๋อไม่
ตั้งแต่อ่อนแต่ออดแล้วเราอยู่นี่เนาะ
โอ้อ้าวเพิ่นอยากมาขอโศกนำ
เราบ่เคยมาเราก็ยังมารอบนี้บ่ถูกก็เป็นไปบ่ได้ละป่วย
อื ม
ครั้งแรกของพ่อใหญ่ลงมาพร้อม
ครับผม
หน้าเลี้ยงตาเขาเรียกว่า
แล้วก็ คันฤาษีว่ามันถือตัวใดก็ว่ามาตัวนั้นล่ะ
เอาตัวถูกเนาะปู
เอาตัวถูก
ตัวถูกเนาะ
ตัวถูก
ตัวบ่ถูกอย่าให้ได้ป่วย
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ครับผมเนาะ หืม โอ้ เป็นหยังเนาะปู่ มนต์เนาะปู่เด้อ
สาธุ
โอ้ย โอ้ ลูกหลานมาขอโชคเด้อปู่เด้อ
สอง
นานๆจะมา บ่เข้าใจแล้วปู่
อืม อืม
อืม พี่น้องเอ้ย
6 2
หืม
6 2 บ่ปู
บ่ให้ได้ฮู้จักละปู่เอ้ยเขียนให้รถไปยังปู่
โอ้จักได้ว่าบ่
พี่น้องเนาะ1 ปีจังนั้นมายามปู่เนาะ1 ปีมาครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็
อืม
ให้ทุกปี เอามื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมยามปู่ ขอโชคฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC
ปูเขียนให้เบิ่งดู
เนาะ
ปูเขียนให้เบิ่ง
เขียนเรียงไทยเรียงภาษาอังกฤษ
เลขไทย
เรียงไทย
โอ้ อืม
โอ้ยปู่ลูกหลาน
เนาะ อืม
ปึกสิเรียกกันเฮ็ดแบบนี้
อืมเบิ่งนำบ่ทันแล้ว
เขียนใส่กระดาษให้ลูกหลานได้ไหมขน่อย
อืม อืม
ลูกหลานแห่งนี้ตาส้มปึกๆอยู่นี่ก็ได้
เอากระดาษให้ปูแน่
มาก
กระดาษ
กระดาษ
กระดาษกระดาษให้ปู
มา
มุ่นปูโลดมุ่นปูเด้อปู
กระดาษกับปากกา นิมนต์นิมนต์เจ้าค่
อืม มุ่นปู
ถอดถอดถอดเพิ่นนะ
ะ
เออปูนิมนต์น่ะขน่อย
ให้มันเขียนแล้วออกให้เพิ่นเนาะ
อืม ครับผม
มันออกแล้วปูมันเป็นท่านของท่านสมัยเออมันออกอยู่ปู
เขียนได้เขียน
อืม
หนึ่ง
หืม
2
ที่
เนี่ยล่ะบ่ปูนี่
หืม
อืม
เออ
สาธุสาธุโอ้ปูให้สามตัวเลย
สามตัวเลยบัดนี้
สามตัวเลย
ให้สามตัวเลย
อืม
ปาตัว
เนี่ย
อ้าว
เต็งไว้แล้ว
แล้วบานนี้โอ้ย
ปาตัวหัวนี่ปูให้สามตัวขอให้แตกสามตัวเด้อปูเด้อ
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย มาทุกทีปู่จะให้แค่สองตัวเนาะ
อืม
บัดนี้ให้สามเลย
ให้สามเลย
มาปีนี้ ปู่ให้สามตัว
ผู้ดีใจลูกหลานมาก
อืมบนว่าซั่นเพิ่
โอ้
บนอย่างเดียว
นว่าปูว่าบน
บน
บน
ครับครับปู
กระบนละสามตัว
โอ้ ทั้งบนทั้งล่าง
ล่าง
อืมทั้งบน
ข้างล่าง
โอ
ทั้งล่าง
เนี่ยปู
้
ถูก
สาธุสาธุ เอาพี่น้องเอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียวให้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นปูว่า อืม
โอ้แตกตึบมานี่นะปู
อืมเอา
โอ้
มีโศกด้วยบ้านลูกหลาน
หืม มีหยังล่ะปู
น้ำน้ำ
อยากกินน้ำ
น้ำ
โอ
น้ำมาแม่
้
เอา ถุงยาง
ทุกอย่าง
ตัวปะตัว
นี่เอา
เอาออกแล้วพุ่นเด้
บ่ใช่เธอเอาขึ้นเรื่องบุญมาดิ
ไปเทิงเบิดอ่ะเออนั่น
โอ
ไป้เอาอยู่ตู้เย็นมาเพิ่น
เดี๋ยว
บ่ให้ประธานเอาอยู่นี่แหละ
เร็ว เล่น ไอ้เด้อ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นเฮา
เลขสามตัวให้
แล่นหัน
แล่นอาหารไปเอาตู้เย็น
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ปา
บน
ด
จักสองขวดนี่นะ
ล่าง
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เธอ เนี่ยตู้เย็นเด้อแล่นหัน
อืม
ว่าพอจะใส่เดี๋ยว
ตรงๆเลยเนาะปู่เนาะ โอ้
เยี่ยม
เดินทางไกลเลยหิวน้ำ
ตบมือสวดๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวลูกหลานไปเอาอยู่ปู
อืม
ร้านเปล่าอยู่น้ำ
พี่น้องปู่เขียนให้สามตัวเนาะแต่ว่าจะเป็น
เรื่องผมคือเรื่อง
มาเนาะเราว่าจะ
ตัวไหน พี่น้อง พิจารณาเบิ่ง
ทางสายไฟพุ่น
พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อปู่เขียนให้จังซี่แหละ เนาะ ไหว
102
หืม
แม่นบ่
โอ้ยสั่นแล้ว
หนึ่งเราออกก่อน
เออ โอ้เป็นภาษาอันเป็นตัว
ศูนย์
เฮ็ดตัวอันนั้นนะแม่งปูเฮ็ดตัวธรรมดานะแม่ง
02
เฮ็ดได้บ่ปู
บ่ได้ปู่เขียนให้จังซี่
บอกภาษาไทยดิ
เออก็ถือว่าคักแล้วซ้ำ
เพิ่น
อืม
นี้
คนโบราณเพิ่นภาษาไทยเนาะ
เนาะ
<laughs> ก็ถือว่าคักแล้วซ้ำนี้เดียว
อืม
ถือว่าชัดแล้วดิ
ชัดแล้ว คืองวด91เนาะปู่
แลน ผู้เรียนก็เรียนเปล่าน้ำ
หืม
คืองวด91เนี่ยปู่ก็เขียนให้
ให้ตรงๆ
มีเอานั่นมันบ่ล่ะ
19มันก็ออก 91เนาะปู่เนาะโอ้ย
โอ
สา
้
ธุ
เอาให้เพิ่นให้รถบ่
โอ้ยใจสั่นแล้ว
เกี่ยวบ่ออกมา
อืมอ๋อ
เอาเลยนิมนต์นิมนต์
ธรรมชาติธรรมชาตินะปูเด้อ
เอาปีมาปีที่ผ่านมา
คนไทยเก่าเนาะ
ปูให้19ออก
คนโบราณเนาะ
19 พี่น้องเนาะ
อืม
อืม
เอา
มันคือหอยเราเนี่ย
ให้เพิ่นล่อน เดใส่มือเลย
นิมนต์นิมนต์สันเลย
นิมนต์
เออเอา
เขียนแล้วเขียนทำมือ
จับน้ำเพิ่นได้ไหมล่ะ
เอาออกแล้ว
อืมอืม
เอากระดาษออกไหมพอกระดาษสมุด
อืมอืม
จับจับจับพ่อใหญ่บ่
เออ
เพิ่นบ่ได้อันนั้นยากดอกเพิ่
จับพ่อใหญ่
เป็นหยังครับ
นบ่เป็นหยังเพิ่นออกง่าย
อืมอืม
เพิ่นบ่ได้ตึงไปเลย
อืม
อ๋อตัวกินน้ำสิหมด้ขวด
โอ
มาตะไกลเนาะ
มาโอ้
เพิ่นมาเมื่อยแล้วเมื่อยคัก
อืมอืม
มาเมื่อยมาเมื่อย
เมื่อยแล้ว
โอ
เอาสองข้วดบ่
เอา
สองขวดได้ติปู
โอ
พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนครับผมเนาะ
้ย มันอากาศร้อน
แคปหน้าจอไว้เลย
มันฮ้อนบ่ปู่
เออ
โอ
ร้อน
เอาอีกว่าปูนี่
้
เย็นเนาะปู่
อีกแก้วนึง
อันอีกว่าปูโอ้ออกแล้วออกแล้วปูไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้ไปแล้วพี่น้องบัด
ไปแล้ววัน
ไหนล่ะ
บาดนี้พี่น้องมาวิเคราะห์เบิ่งบาดนี้ เห็นคือกันบ่บาดนี้
เอามาให้ช่างอัน
เอาไปเบิ่ง
แม่ออกวิเคราะห์นี่เด้อ
ยกให้แม่เพิ่นเบิ่ง
อันนั้นมาแต่ไส
เออ
กันแล้ว
มาด้วยกันนี่ดิโอ้
จักส่งแล้วบุกมาตรงนี้
ย
มามาทางนี้กัน
นะพ่อใหญ่
นี่
หนาใกล้ๆนะ
เออ
เออ
อากาศมาพร้อม
พี่น้อง
อ๋อ
เอา
เนาะ
ปากกาเพิ่นเขียนเอาเนี่ย
พ่อสบายดีอยู่เนาะ
ครับสบายดีผ
ไม่ยังสิเขียนเอาก็เขียนเอา
โอ้สุขภาพก็แข็งแรงอยู่บ่
มอยู่ดีแม่ง
อืม
เข้าใจแล้วซ้ำนั้นล่ะ
โอ
อัน้เพิ่นให้ซ้ำนั้นก็แม่นแล้ว
พี่น้องเนาะ เราจะพาไปเบิ่งว่า
หมูเจ้ามาวิจัยข่อยน้ำเด้อข่อย
ท่านเคยอยู่ร่วมกันเนาะ
เพิ่นให้ตัวใด
ฮักแพงกันอยู่นี่แหละ
มาวิจัยก็
เนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เนี่ย
อ๋อ
อืม
ย่านโลกองล่ม
อืม
เอามาเพื่อหยังเมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่บ้าน
บุรีเบิด
นี่
คำ
อืม
ไปเดี๋ยวนี้ไปในป่าเมื่อกี้นี่ก็ไปดูที่จะไปเอาเลข
อืม
อืม
แม่ย่าแนม
อืม
ไปเบิ่งแม่ย่าแนมอยู่โอ้
อ่า ฮะ
เป็นแต่ลำบากแต่เข้าไป
ตัวนี้มันตัวหยังมันนั่นละ
จะได้หารถอี
อืม
เป็นไฟ
ตุกแล้วถ้าเขาไปได้ พ่อเคยได้ยินบอกย่าแนม
อ่า คันแม่นแอดมินเห็นแอดมินจะเห็น112นะแม่เด้อ
112สิจ้า
ตามที่เบิ่งมือปูเพิ่นเบิ่ง
อืมแม่นอยู่
มือ
อันนี้ เนาะ แม่นบ่
ครับ
อันนี้เลขหนึ่งยายดิ
ที่
เลขหนึ่ง
เพราะว่าจะดูเวลา ปูเพิ่นเขียนให้เนาะ
ตัวผู้เขียนให้
ได้
มันภาษาไทย เลขไทยก็
112บ่จ้า
ครับผมตามที่เห็น
มัน
นึกว่าจะวิเคราะห์ว่าจังได
ถามพ่อเธอเราเคยเห็น แต่ว่าบ่แม่นดูถูก เลขมันถูกเลยล่ะถ้ามาเอานี่ เห็นบอกเที่ยวนั้นเนาะมีแต่ผู้นี่แหละไปแปลสภาพ
ตัวใดเห็นไก่สี
งวดหนึ่ง
แม่นบอกเขาใช้ว่าเนาะ
ออก919
เอาเขียนให้แม่แน่สันแม่เขียน
ตัวเดียวกันนั่นแหละแม่
ตีถูกเหรอดันไปเอาอย่าง
งวดหนึ่งมันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า91 91ก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว เพิ่นบอกความ
เอาแม่ก็อยู่ตัวเนาะ
จ้าจ้าอยู่
ไม่ใหญ่วันนี้นี่บอกว่า91 91
นี่
มันก็ออก919เนาะวันนั้น
ไปซื้ออีหยังเขาอันหมดเหรอ ซื้อเขาอัน
ไม่แล้วใส่กระถามปูได้ไหมให้เพิ่นเว้าได้ไปยังไงฮะ
มาดูดิ
พากันวิเคราะห์อยู่นี่
เอาให้ดูเลยเนาะ
เอาครับผม หาปูเพิ่นบอกเป็นตัวมันอันนี้กำลังเถียงกันด้วยนี่
มันนั่นเลข
อันนี้ผู้ใดมาเขียนตรงนี้อีกแล้วนี่
อันนี้เป็นวันที่ครับ ผมเขียนเพิ่งวันที่ครับ
โอ้วันที่
มือเพิ่นจะหมุนครับ มือเพิ่นจะให้ออก ปูมา แจ้งลูกหลานเออ
ตัวทำ ตัวทำ
ตัวทำ
เก่าตัวทำ ตัวทำ
อืม
แต่เราไปเขียนแปลเป็นเลขอาราบิกเราบ่ได้ เราต้องเขียนเป็นตัวทำคือเก่า
แม่นเพิ่นสมัยเก่า เลขสมัยเก่า
สมัยเก่า
เลขสมัยเก่า
เป็นอย่างนี้หมด
สมัยมันเพิ่นปองเลยเนาะเพิ่นเรียนหนังสือเก่ง
กันพ่ออยู่เฮียนเคยอยู่ พ่ออยู่เฮียนเราแปลได้
ตัวนี้สิ
ผมบ่ได้เรียนนำเรา พ่ออยู่เฮียน
มมาเบิ่งจักเทื่อนี่ของตำมานี่
เพิ่งเคยมา หืม ไหนปู
ให้พ่อใหญ่รถแปลให้ฟังรถผู้เรียน
มันเป็นเลขหนึ่ง มี <laughs> เป็นเลขหนึ่งแหละอยู่ท้าย เพิ่นเขียนให้นี่ งวดออก19มันเขียนให้91เนาะ มันออก19วันนี้เพิ่นเขียนให้หนึ่งอยู่ท้ายมันต้อง
919หลอกมัน
มันเพิ่นนี่เขียนหนึ่งก้อนนี่
ตัวไหนปู
เออ
992
โอ้
ก็คือตะกี้แหละ
อ๋อ อ้าว ปู่แปลให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นหนังสือเก่าก็ยัง
เพราะว่าเป็นอักขระโบราณ
จำเอาไหม
บ่จักบ่จักหอมเนาะ
โอ้ ปู่แปลให้แล้วพี่น้อง ห่วย
โอ้ย
ถ้าจะเขียนเป็นอาราบิก เราบอกให้ไปเขียนไว้คนละหน้ากันเลย
โอ้ โอ้ ครับผม เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะแปลให้
ถ้าแปลก็เขียนเป็นอีกแผ่นหนึ่ง จำได้บ่เนี่ย
จำได้ครับ จำได้ ว่าจะไปนำหาเล่นนำพ่อใหญ่บ่ได้ไปจัก
โอ้ย อย่าไปเถอะ
ตีนมึน
กินคนละอย่างเนาะ
ฮะ ก็กำลังปลง
นี่ไง พ่อใหญ่ ผมฆ่าเฝ้าสวนนี่เขาเจ้า ผมก็เลยบ่
สวนไหน สวนบ้านหลังงามน่ะบ่
ครับ
เมื่อใดเฮาสิไปก็ไป
ฝรั่งเขาอยู่ไส
กันเขาเจ้าเป็นคนนี่แหละครับ บ้านนี่แหละ
เอา บ่แม่นฝรั่งบ่
บ่ครับ
แต่ก่อนนี่ถามว่าเป็นฝรั่ง
บ่ งวดก่อนผมก็ว่าเป็นคนไทยเฮานี่แหละ แต่เขาเจ้าไปอยู่กรุงเทพฯครับ เจ้าของเขาเจ้าอยู่กรุงเทพฯ ผมขอให้
มันเป็นเลขอาราบิกกับเลขไทยนี่มันบ่คือกัน
นั่นแหละ มันเป็นเลขเก่ายังว่า
เป็นเลขเก่า
เลข
งวดก่อนน่ะเขียนแล้วว่าที่ก็เลขหนึ่งเนาะ บ้านเลขเก้านั่นยักหัวมันเจ็ดขึ้นแม่งนี่สิ ผมก็ว่ามันเป็นเลขเจ็ดกับเลขเก้า เลข ผมว่าเลขเจ็ดเลขหกเลขหยัง ผมว่าสิว่าเพิ่นเจ็ดขึ้น
แต่ถ้าเป็นแผ่นกระดาษกว้างๆ นี่จะเห็นชัดกว่านี้นะ
บ้านนี้เพิ่นมาบอกกัน พี่เธอว่า 91 91 เนาะ
เพิ่นซิม
บ้านนี้ผมไปเมืองเลข 91 ดอกบ่ได้ ผมก็เลยบ่ซื้อ
เพิ่นว่า
มันออก 19 บ้านนี้
มันออก มันออก 919 เด้
ออกกันเนาะ 919 เลยเนาะ
เออ
สามตัว
แต่จะซื้อง่ายอยู่หรอกเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาบ่อั้นร้อยละ
แม่นบ่ ตะกี้หมวดผมไปซื้อกันเขาอั้นนี่นี่ ขายเลย
งวดนั้น
พี่น้องเนาะ
กันเลยผมไป
กัน อยู่นี่กัน
มันนานเนาะ
จ้ะ สรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลข
บาดนี้ผมไปนอนอยู่
งวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ได้ตัวเดียวกันนี่แหละ
เห็นไหม
ผมไปขับแมคโคร ผมไปนอนอยู่ อยู่ตีนบ้านหนองดงท่านะครับ ทางกันบัดคำย่างมันลัดไป
ครับผมเนาะ
งวดนี้บ่
พ่อแม่พี่น้อง
งวดนั้น พ่อมาเอาอยู่นี่ พ่อใหญ่มาเอาอยู่นี่
ครับผม
ได้ตัวเดียวกันนั่นแหละ
กับแก่ฮ้อง
แน่
991 เพิ่นว่า
มันฮ้อง มักนำอยู่บ่นี่
มันฮ้องเก้า มักอยู่ครับ
พ่อ
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เหรียญเนี่ยบ่เหรียญเนี่ย
แคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้เนาะ แปลออกมาแล้วพี่น้องเนาะ เป็น 992 เด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม
ถ้าบ่ซื้อเลยเขาว่า
ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับ
เออ